สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาดู ตู้บอนสี จะเรียกว่าตู้อบบอนสีนะคะ ก็คงไม่ผิด เพราะว่านะคะ ด้านใน ก็จะเป็นการควบคุมในส่วนของอุณหภูมินะคะ ให้คงที่ อากาศด้านในนะคะ ก็จะประมาณว่าร้อนอบอ้าว อันนี้คือให้ดู บริเวณด้านนอกก่อนนะคะ ใสๆด้านในพอดีตู้นี้นะคะ เป็นไม้ที่ เราเพิ่งทำการแยกหน่อนะคะ เป็นหนุมานประสานกายทั้งตู้เลย เป็นไม้หน่อนะคะ ทั้งหมดเป็นไม้หน่อ ไม้หน่อคือไม้ที่แตกหน่อออกจากต้นของบอนสีนะคะ ก็จะแตกต่างกันจากไม้ผ่าชิ้น ไม้หน่อนี่คือถ้าเราแยกไปแล้วประมาณนะคะ สามถึงสี่ เดือนก็เริ่มให้หัว หัวเขาจะโตเร็วมากๆนะคะ ในกรณีไม้ผ่าก็อาจจะต้องรอระยะเวลาก็ตั้งแต่นะคะ เจ็ดถึง เจ็ดเดือนถึงหนึ่งปีเป็นต้นไปนะคะ เขาถึงจะเริ่มมีหน่อได้ ไม้บางตัวก็อายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะเริ่มแตกหน่อแตกกอ อันนี้พามาส่อง ด้านนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาดูด้านในอีกทีนึง การเลี้ยงบอนสีในตู้นะคะ แยกประเภทกันชัดเจนสแลนด้านบนนะคะ มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ถ้าหนาไป ต้นไม้ของเราก็จะสีไม่สดยืดสูง แต่ถ้าบางไปนะคะ เนื่องจากบอนสีเราอยู่ในตู้อยู่แล้ว ก็จะยิ่งเพิ่มความร้อนในตู้ให้กลายเป็นร้อนระอุ ใบก็จะไหม้นะคะ ยุบ แล้วก็อาจจะ สาบสูญไปได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเปิดดู นะคะ ให้ดูก่อน อันนี้นะคะ นี่ เปิดออกมาอากาศนี่ก็จะประมาณว่าร้อนอบอ้าวนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนี่ เราจะมีปรอทนะคะ วัดอุณหภูมิเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของคุณพ่อบ้าน เขาก็จะมาคอยเช็ค ถ้าร้อนไปเขาก็จะนะคะ มีผ้าคลุมหรือว่า เปิดในส่วนของสปริงเกอร์นะคะ ไล่น้ำให้เขา มีความเย็นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นไม้แยกหน่อ เขายังนะคะ ไม่แข็งแรง ยังทรงตัวได้ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะต้อง รอระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากนั้น การแยกหน่อใหม่ๆนะคะ บางต้นที่สูงหรือว่าใบเขาดกหนาเนี่ย เราจะมีไม้ค้ำ นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ นะคะ นี่เราก็จะทำไม้ค้ำให้เขาแบบนี้นะคะ แต่เมื่อเขาแข็งแรงดีแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆ แกะไม้ที่ค้ำเขาออก ให้เขาทรงตัวได้ด้วยตัวของเขาเอง แบบนั้นไม้เขาจะฟอร์มสวยนะคะ คือเขาสามารถรับน้ำหนักใบของตัวเองได้ เป็นการจัดสรรทรงของเขาเองนะคะ แบบนั้นเขาก็จะเริ่มสวยงาม นี่ ทั้งหมดอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ อันนี้ก็คือหนุมานประสานกายยกตู้ เป็นไม้ที่ทำการแยกหน่อนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูบางต้นนี่ก็เริ่มให้หน่อเพิ่มมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนแยกเราค่อนข้างที่จะนะคะ ไม่ได้แยกละเอียดเนาะ ไม่ได้แยกละเอียด นั่นหมายถึงว่านะคะ ไม่ได้ซอยที อาจจะมีเขี้ยวนะคะ มีหัวติดไปค่อนข้างเยอะ ปลูกไม่เท่าไหร่ เขี้ยวใหม่เขาก็งอกนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราพามาดูตู้อนุบาลบอนสีกันนะคะ ปิดเอาไว้ ลูกค้าก็จะชอบมาดู บางท่านก็ชอบนะคะ มายืนมอง นี่ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า